เดี๋ยว ค่ะก็จะสอน
แต่ละค่ะ
อัน
นี้จะขอสาธิต แซนด์วิชแฮมชีสนะคะ ที่มันอร่อยนะไม่ต้องใส่มากนะคะ
นี่คือ
ปลา ถ้าใส่มาก
ใส่อะไรครับน่ะ
เลี่ยน อันนี้ก็สองชนิดนะคะค่ะไม่ต้องมากนะคะเอาไปปลายช้อนนะคะ
อะไร
รับรองว่าทำที่ไหนเนี่ยรับรองว่าอร่อยกว่า S&P แน่นอนค่ะแล้วแซนด์วิช spread นะคะ
ซ้ายขวา
แซนด์วิช spread นะคะ
วิสเปรอ๋อ
จะเห็นว่ามันง่ายยังไงน้องแขน้องของเอาแฮมวาง เวลาป้าต้อยทำนะ
อันนี้เอาไว้
ทำทีละหนึ่งห่อ
น้องมิ้มสามารถเอาหินขีดต่างๆ
ป้าต้อยก็สองอย่างในสองแผ่นเนี่ยวางน้องแขกแกะ
แกะยังไง
แกะนี่แกะนี่แกะด้านข้างแกะด้านข้าง แกะด้านข้าง เวลาป้าต้อยจะทำแซนด์วิชไปเลี้ยงเนี่ยป้าต้อยจะทำทีละหนึ่งห่อวางไปเก้า ชิ้น
อ๋อ
วางไปเก้าชิ้นทาไปเก้าชิ้นก่อนทาชิ้นนี้ก่อนเก้าชิ้นวางแล้วเอาแฮมวาง
ทำไงอ่ะ
เอา น้องแขกนี่
ของแป้งแกะยากเนาะ
นี่ของแฟน200 กว่าบาทค่ะ
อิมพีเรียน
มอบให้ทุกกลุ่มนะคะ
อิมพีเรียนแฮมชีส
ค่ะค่ะได้ค่ะ นะคะ
โอ้แผ่นละแผ่นละ
หนึ่งแผ่น
ท่านประธานไม่ต้องบอกให้สมาชิกเราไปทำขายนะคะ
ทำกินทำกิน
ค่ะทำกินนะคะ
ต้นทุนชิ้นนี้ 50 บาท
โอ้
ตัดขอบครับตัดขอบ
จริงๆไม่ตัดก็ได้นะคะ
ไม่ตัดก็ได้
ไม่ตัดก็ได้เพราะพี่ต้อยใช้โฮลวีตนะคะ นี่ค่ะ
นั่นหลุยขอขอบไว้
ค่ะ
ปังธรรมดาก็ไม่ได้ต้องโฮลวีตเลยครับ
ค่ะ
ต้องคม
มันจะนุ่มค่ะ ไม่ต้องคมกริบค่ะ
ตัด
นี่ค่ะ
แบ่งสอง
ที่ทำไปให้สหกรณ์บ่อยๆเนี่ยมันง่ายแบบนี้นะคะเวลาท่านประธานมีแขกมาอย่างเงี้ยง่ายๆ
อ๋อ
เช้ามาป้าต้อยสองแถวสามแถวปัดปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดแป๊บเดียว อันนี้เป็นแฮมชีสนะคะ เรียบร้อยค่ะ แค่นี้นะคะแฮมชีสนะคะค่ะ ทีนี้ไอ้ทูน่ายิ่งง่ายนะ ยิ่งง่ายค่ะเขาสองแผ่นค่ะทูน่า
อ่า
ทูน่านะคะ
เมื่อกี้แฮมชีสอันนี้ทูน่า
แต่ป้าต้อยบอกได้เลยว่าเวลาตัดขอบขนมปังที่มันเป็นโฮลวีตนี้นะคะ ความสวยงามจะไม่ค่อยมีด้วยว่าเนื้อมันหยาบมันไม่ละเอียด แล้วก็บางทีป้าต้อยเสียดายขอบๆมันราคามันแพงนะคะทีนี้เวลาตัดไม่สวยขนมป้าต้อยมันจะไม่ค่อยสวยแต่มันอร่อยนะคะค่ะ อันนี้ง่ายมากนะคะ ทุกกลุ่มดูนะคะ ทุกกลุ่มค่ะ ทุกกลุ่มค่ะ อันนี้ที่ป้าต้อยผสมลงตัว โปะไปเลย อย่างที่ท่านประธานบอกนะคะทำให้คนที่บ้านกินนะคะ ไม่ให้ไปทำขายนะคะ อันนี้เป็นอะไรที่ง่ายมากนะคะ เสร็จแล้วค่ะ อันนี้นะคะที่สหกรณ์ชาวสหกรณ์เราได้ทานบ่อยๆนะคะ อันเนี้ยทูน่าค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ
นี่
จะได้
ว่าเนี่ย
ผมอ่ะ
นะ
ค่ะ
ใครยังไม่มีซื้อไว้นะ
อาจารย์โพถุงมาใส่เลย
ค่ะอันนี้ใครเอาใครรับก็ถุงใส่
คะ
ค่ะ นี่ค่ะ
จะลงที่ไหน
อันนี้นะคะจะหนาด้วยไอ้ทูน่าไม่ขี้จินะคะ ไปทานของ S&P รับรองว่าทูน่าไม่หนาขนาดนี้นะคะค่ะนี่ทูน่าเดี๋ยวไปทำเดี๋ยวเข้าห้องใครห้องมันไปทำนะคะเดี๋ยวขออนุญาตพริกเผานะคะ อันนี้เปิดค่ะ พริกเผาค่ะ พริกเผานี่บอกเลยต้องเป็นยี่ห้อแม่ประนอมนะคะ
เขาแม่ประนอม
อันนี้ก็ไม่ยุ่งยากค่ะนี่ค่ะ ปาดไปชอบเผ็ดน้อยเผ็ดมากนะคะอันนี้นะคะ
ใส่อย่างไร
เผ็ดมากเผ็ดน้อยนะคะ
อันนี้
ช่วงนี้กินยาละ
อันนี้แล้วแต่อันนี้ทาขอทาสองด้านนะคะ ทาสองด้านแต่ความชอบนี่แล้วแต่ว่าจะชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยนะคะ นี่ค่ะอันนี้อาจจะเผ็ดมากนะคะค่ะ ชอบเผ็ดมากค่ะ หมูหยองเดี๋ยวที่ช่วยเช็ดนะ
มือเลยอ่ะมือเลย
หมูหยองนี่ก็จะอ้วนอุบอุยตรงกลางนะคะไม่มีขี้จินะคะ <laughs> ก็จะมีความอ้วนอุบอุยตรงกลางนะคะ
ตามหุ่นนะคะเนาะ
ค่ะตรงกลางค่ะค่ะตามความชอบนะคะใส่
ตามความชอบ
คุณเตือนคุณเตือนคุณเตือน
เยอะๆนะคะ ประมาณนี้ค่ะจะเป็นของป้าต้อยนะคะ นี่ค่ะอันนี้คือหมูหยองนะของพวกเรานะคะ
ต้นทุนต้นทุนใช่ไหม
ค่ะอันนี้คือหมูหยองนะคะ สมาชิกกลุ่มนะคะทุกท่านนะคะก็เนี่ยเอามือ อย่าไปทำเหมือนลุงเสมนะคะเอาจิ เนี่ยจิจนมันบุ๋มลงไปนะคะเบาๆนะคะเอามือวางแค่นี้นะคะค่ะแค่นี้เบาๆมือนะคะ ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ
ลูกครับลงเสียมา
ค่อยๆทำนะคะ
สาธิตใหม่
ค่อยๆทำกันนะคะ ทำเสร็จใส่กล่องหรือว่าเนี่ยค่ะ เวลาป้าต้อยทำแซนด์วิชอะค่ะเนี่ยค่ะเนี่ยก็จะเป็นหมูหยองอ้วนอุบอุยตรงกลางนะคะ ค่ะเนี่ยค่ะ
โอ้ เต็ม
นี่ค่ะอ้วนอุบอุยตามสบายนะคะค่ะนี่ค่ะ
เต็มคำ
อ้วนอุบอุยนะคะแต่ประมาณเนี้ยหมูหยองนะคะต้องให้มันอ้วนอุบอุยตรงกลางถ้ามันไม่อ้วนอุบอุยตรงกลางมันจะไม่อร่อยนะคะ เห็นไหมคะว่าเป็นแซนด์วิชอย่างง่ายนะคะค่ะอันนี้ค่ะทีนี้เวลาป้าต้อยทำเสร็จละไอ้กล่องเนี้ยจะจุได้2แถว เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยแบ่งกันนะคะ
ห้ามโดนลมค่ะ
ไม่ใช่ห้ามโดนลมค่ะมันจะแข็งนะคะดังนั้นป้าต้อยก็จะวางไปค่ะ
ทำขนมปังต้องฟาร์มเฮาส์เท่านั้น
ค่ะ
ฟาร์มเฮาส์เท่านั้น
ค่ะ ค่ะฟาร์มเฮาส์เท่านั้นนะคะอย่าขี้จิไออะไรนะทูน่านะคะไส้นะคะค่ะ
ดูนะ
อย่าขี้จินะคะค่ะ
โอ้โห
อันนี้ก็เดี๋ยวแยกไปตามกลุ่มนะคะ
อันนี้เรียบร้อย
ให้เวลากลุ่ม ขอเวลาเท่าไหร่